ฟื้นฟูร่างกายด้วยกายภาพบำบัด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัคอรสายพันธ์ นักกายภาพบำบัดชำนาญการพิเศษ สถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติค่ะ
กายภาพบำบัดคืออะไรและมีความสำคัญอย่างไร
กายภาพบำบัดเป็นวิชาชีพที่ตามพระราชบัญญัติวิชาชีพ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นวิชาชีพที่ว่าด้วยการกระทำต่อร่างกายมนุษย์นะคะ ในการตรวจประเมินวินิจฉัยนะคะ แก้ไขบำบัดความบกพร่องของร่างกาย รวมทั้งการส่งเสริมป้องกันรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยที่มีปัญหาทางด้านการเคลื่อนไหวทุกประเภทค่ะ ความสำคัญของวิชาชีพกายภาพบำบัดนะคะ ก็จะช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มที่มีปัญหา ปวดตามกล้ามเนื้อข้อต่อต่างๆนะคะ ในกลุ่มพวกออฟฟิศซินโดรมเนี่ยนะคะ ก็จะสามารถที่จะฟื้นฟูสมรรถภาพ ให้ ผู้ป่วยสามารถกลับมาทำงานตามปกติ และก็ใช้ชีวิตตามปกติได้มากที่สุดค่ะ
อาการแบบไหน โรคแบบใด หรือใครบ้างที่จะต้องได้รับการกายภาพบำบัด
ก็อย่างที่นำเรียนไปตั้งแต่ต้นนะคะว่า กลุ่มออฟฟิศซินโดรมก็เป็นกลุ่มแรกๆนะคะที่มารับบริการนะคะในการทำกายภาพบำบัดมากที่สุดนะคะ เนื่องจากใกล้ชิดมากที่สุดและเข้าถึงได้ง่ายที่สุดนะคะสำหรับในกลุ่มถัดไปก็จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยทางโรคระบบประสาท อย่างเช่น กลุ่มที่มีปัญหาทางด้านสมอง เช่นอัมพฤกษ์อัมพาตบาดเจ็บไขสันหลังนะคะ หรือว่าเด็กสมองพิการที่มีปัญหาในเรื่องของการเคลื่อนไหว การทรงตัวที่ปกติ การยืนการเดินนะคะก็จะได้รับการฟื้นฟูโดยการ ออกกำลังกายเพื่อการรักษา ซึ่งก็เป็นหนึ่งในวิธีการทางกายภาพบำบัดนะคะ ในกลุ่มถัดมานะคะ ก็จะเป็นโรคทางระบบทางเดินหายใจนะคะ ในผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องของการนอนนาน การคั่งค้างของเสมหะ การหายใจ การไอ กลุ่มพวกนี้นะคะ ก็กายภาพบำบัดเราก็จะสามารถที่จะทำให้การหายใจ การไอ หรือว่าลด การคั่งค้างของเสมหะได้นะคะ และในอีกกลุ่มถัดไปก็จะเป็นกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจนะคะ ก็จะมีการเสื่อมสภาพของร่างกายนะคะ เราก็จะมีการฟื้นฟูนะคะ ผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยสตรีก่อนและหลังคลอดนะคะ สุดท้ายก็ยังมี กายภาพบำบัดในนักกีฬานะคะ ช่วยฟื้นฟูสภาพร่างกายก่อนและหลังจากการเล่นกีฬาค่ะ
มีขั้นตอนการทำกายภาพบำบัดอย่างไรบ้าง
ขั้นตอนเริ่มต้นนะคะก็ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในโรงพยาบาลรัฐบาลหรือว่าโรงพยาบาลเอกชนก็ต้องพบแพทย์ก่อนนะคะแพทย์ที่จะสามารถส่งต่อเพื่อมาทำกายภาพบำบัดได้ก็จะเป็นแพทย์ทั่วไปนะคะแพทย์ออร์โธปิดิกหรือว่าแพทย์กระดูกและข้อนะคะรวมถึงแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูนะคะก็ท่านก็จะทำการตรวจประเมินคัดกรองเบื้องต้นนะคะแล้วก็จะส่งต่อมาทำการฟื้นฟูแล้วก็รักษาทางกายภาพบำบัดขึ้นอยู่กับโรคและก็อาการที่ผู้ป่วยมาหาเราค่ะ
ข้อเสนอแนะและข้อควรระวังสำหรับผู้ที่สนใจเข้ารับการกายภาพบำบัด
อย่างกลุ่มออฟฟิศซินโดรมนะคะก็คือกลุ่มคนวัยทำงานหรือว่ากลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องของข้อเสื่อมนะคะหรือว่ากล้ามเนื้ออักเสบปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ปวดหลังปวดเข่าหรือว่ารองช้ำหรือว่า กลุ่มที่มีปัญหาข้อไหล่ยึดติดอย่างเงี้ยนะคะถ้าเพิ่งเป็นนะคะแล้วรีบมาฟื้นฟูทางกายภาพบำบัดนะคะ ก็จะหายเป็นปกติแล้วก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้นะคะแต่ถ้าทิ้งไว้เรื้อรังนะคะก็จะกลายเป็นโรคเรื้อรังนะคะก่อให้เกิดความรำคาญใจกับกับผู้ป่วยนะคะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือโรคทางระบบประสาทนะคะถ้ารีบมานะคะเราก็สามารถที่จะฟื้นฟูเรื่องของการยืนการเดินได้เป็นปกติแล้วก็สวยงามแบบเดิมได้นะคะแต่ถ้ามาช้านะคะการรักษาหรือว่าแก้ไขความบกพร่องก็จะไม่ทันท่วงทีค่ะ ถ้ามีอาการไม่สบายนะคะมีไข้สูงนะคะมีความดันสูงหรือต่ำมากเกินไปนะคะหรือหายใจหอบเหนื่อยเหล่านี้นะคะถือว่ายังไม่ได้เป็นสภาพพร้อมที่จะเข้ารับการรักษาทางกายภาพบำบัดนะคะก็ควรจะไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษาอาการดังกล่าวก่อนนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ป่วยทางโรคระบบประสาทนะคะก็แนะนำถ้ามีความดันโลหิตสูงต้องรับประทานยาควบคุมความดันอย่างสม่ำเสมอนะคะเพื่อที่จะป้องกันการเป็นซ้ำของการเกิดโรคหลอดเลือดสมองค่ะ